สะพานนี้ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น
มันน่า
แซด อุ้ย
อาจจะแค่650
เหรอ650เหรอ
ใช่เลยเมื่อกี้ออกไปเหมือนมันจะจิ้มตูด
เหรอ มาเรามาสนุกกับ เส้นพระราม 5ฮะ
เริ่มยัง เริ่มหรือยังเริ่มหรือยัง
เดี๋ยวข้างหน้าดิสะพานนี้รถยังชุกชุมอยู่ ข้ามสะพานนี้ไปก่อนก็โล่งๆนะครับ รถอะไรสภาพโคตรสมบูรณ์ นะ
เฮ้ยจริงเลยเว้ย จริงเลย เออ
นี่ถ้าใครอยากได้ RSV4 นี่รีบมาดูเลยนะ เพราะว่า สภาพกิ๊บมาก
ใครอยากได้ติดต่อมานะฮะ
น่าใช่
รถมันแรงครับรถมันแรง
<laughs> เดี๋ยวดูเบอร์ เขาเรียกว่าอะไรนะดูเบอร์ติดต่อพี่เอข้างล่างเลยเดี๋ยวลงไว้ให้นะฮะ
เออ
<laughs> เยาว
เริ่มยังเริ่มยัง
เอาเลย แต่เรารู้ใช่ไหมพอถึงวงเวียนพระราม 5แล้วเลี้ยวขวา แหม รถตรงอยู่นะ <laughs> เงี้ยวอย่างเงี้ยมันถึงได้ปวดหลังอ่ะ
แบนโค้งเลยแบนโค้ง
<laughs>
ไม่จะเอาเหรอทีวีจะเอาเหรอ
ระวังมอเตอร์ไซค์ข้างหน้านะ
มาตัดใจแล้วกลับบ้านกัน
วอร์มมาเลยนะ
พอแล้ว อิ่มแล้วกลับบ้านกัน
<laughs> แค่นี้พอแล้วเหรอ โอ้โหข้างหน้าโล่งๆ เฮ้ยต้องออกซ้าย <laughs> เลยแล้ว
อะไรนะ
เลยแล้ว
อะไรนะจ๊ะ
แยกนี้ต้องออกซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวยูเทิร์นแน่
โอเคโอเค แหมไม่บอก ฝืนไปหน่อย เห็นโล่งๆนี่ไม่ได้เลยทุกคนเลย
เออ
แถวนี้นี่ที่มากินนมกับพี่ขิมใช่ไหมฮะ
ฮะ
แถวนี้นี่ที่เรามากินนมกับพี่ขิมใช่ไหมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ กินนมเหรอกินนมไปทางโน้น กินนมไปทาง บรมราชชนนี
พี่ต้องโทษรถมันแรงครับ
อ๋อเหรอ
ผมฟังไม่ผิด
อันนี้มันทางเข้า ไป ยูเทิร์นตรงไหนก็ได้ครับ
มีทางให้ออกไหมครับเนี่ย
เออ
ยูเทิร์นประมาณ500 กิโลครับน้องๆครับ อันแน่อันแน่อันแน่มีแทงเข่าด้วยโอ้
<laughs> แทงเอาฮาแทงเอาฮา
มีบางคนนะครับถามว่า พี่เอ ไหนบอกว่าปวดหลังนี่เห็นกลับมาขี่ RSV4
อ่าฮะ
ที่กลับมาขี่นี่ก็ยังปวดหลังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
<laughs> มันไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
อะไรนะ
ไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
ตอนนี้ขึ้นครับก็ที่พักขี่ไปนานๆก็ดีขึ้นครับ
แต่ก็ยังปวดอยู่โอเค
ใช่ใช่ใช่
ออกเตรียมหาออกซ้ายนะครับ
ได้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 
ตำรวจวิ่ง ประมาณว่าจะตั้งด่านเหรอวะตำรวจเนี่ย
กำลังเตรียมอุปกรณ์เลย
อ๋อ
ไฟสูงมีไฟเดียวด้วยนะฮะ
มีครับมี
ธรรมดา
ไฟเลี้ยวซ้ายได้อย่างเดียวเพราะว่าไฟเลี้ยวขวา สายไฟไม่ค่อยแน่น
มีข้างเดียวเหรอ
<laughs> ข้างขวาสายไฟมีปัญหาครับต้องไปแก้
เวรกรรม
ใช่ เนี่ยรู้เหมือนรถตัวเองเลยนะแต่ไม่ใช่อะ
อันนี้คือเส้นอะไรครับเนี่ยที่เรากำลังเข้าไปเนี่ย
<laughs> อันนี้คือเส้น ราชพฤกษ์ครับราชพฤกษ์ต่อไป346อ่ะ ออกขวานะครับออกขวา
โอเค
โอเค